สมมุติว่าผมเลือกเทรด 3 คู่ ทุน 3,000 ดอล ผมเทรด 1 พอร์ต หรือแยก 3 พอร์ต พอร์ตละ1,000 ดอลดี จะต่างกันหรือไม่มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ในความคิดผมเนี่ยคือเหมือนกันนะครับ ผมก็คิดว่าเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีจุดที่แตกต่างในเรื่องของความรู้สึกนะครับ ในความรู้สึกเนี่ยคือ เวลาเราเจอกำไรขาดทุนเนี่ยในพอร์ตเดียวกันทั้ง 3 คู่ในพอร์ตเดียวกันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเวลาดีใจก็ดีใจใจหายเลยนะบางทีก็ชนะหมดกันเหมือนกันหมดทั้ง 3 ตัวแพ้ก็แพ้เหมือนกันทั้ง 3 ตัวมันก็มีนะเพราะอาจจะเป็นที่ความรู้สึกเราว่าเราจะทันความรู้สึกของตัวเราเองหรือเปล่านะครับแต่ถ้าแยกออกจากกันเนี่ยเราก็จะแยกความรู้สึกออกจากกันได้ อันนี้พอร์ต1พอร์ต2พอร์ต3นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะกำไรขาดทุนแค่ตัวของมันเองณวันนั้นแค่ออเดอร์เดียวนะครับแค่ครั้งเดียว เพราะมันเทรดแค่วันละครั้งถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแยกความรู้สึกแยกอารมณ์ได้ดีกว่า แต่ถ้าส่วนตัวผมผมก็เทรดรวมกันไปเลยเหมือนกันนะครับไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไร ไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไร มีแต่เรื่องของความรู้สึกโอเคนะครับ ตรงจุดนี้